สวัสดีครับพบกับผมมานพินและ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ที่ห่ออย่างนี้นี่ครับอันนี้อย่างแรกนี่เป็นข้าวหลามนะครับอยู่ที่ปัตตานี แล้วก็อันนี้เป็นหอยกอและหรือว่าหอยย่างทรงเครื่องและอันนี้เป็นไก่นะครับ มาดูกันแล้วก็มาชิมกันครับผม ครับก็แกะออกมาแล้วครับนี่ก็ไก่กอและนะครับ ไก่กอและนะฮะ วาง URL ไว้หน่อย นะครับนี่ไก่กอและนะฮะ แล้วก็อันนี้ซื้อมา40ครับ ส่วนอันนี้20 บาทครับ5ไม้20 บาท เป็นหอยกอและครับผม หอยกอและเป็นหอยตัวเล็กๆนะฮะ ย่างแล้วก็เอามาคลุกน้ำเครื่องแกงเนี่ยฮะ เดี๋ยวมาเทสกันว่ากินกับข้าวเหนียวเนี่ย แล้วเป็นยังไงบ้าง ครับก็มากินกันนะครับลองนี่ครับข้าวหลาม นะครับ ซื้อมาข้าวหลามเขาก็ใส่มะพร้าว ใส่เกลือนะ มันอร่อย กินเข้ากับหอย ตอนแรกเนี่ย ผมไม่ได้คิดเรื่องข้าวหลามเท่าไหร่ แต่เห็นเขากินกัน เลยซื้อมาทานดูครับ จิ้มซอส อร่อยครับ เข้ากันเลย เข้ากันกับซอสมากเลย นี่ครับ ขออภัยด้วยครับผมไอ ครับหอยแครงเล็ก กินซอส อร่อยครับ ไม่น่าเชื่อว่า ข้าวหลามเนี่ยครับ แบบง่ายๆเลยเนี่ยจะเข้ากันกับ หอยมากเลย ครับไก่ก็ละ ไม่ใช่ข้าวเหนียวนะต้องเป็นข้าวหลาม อร่อยครับ นี่ครับหอย เรียกกอละหรือคอละนะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกผมเรียกกอละ เห็นข้าวหลาม ข้าวเหนียวเนี่ย ซื้อมาชิ้นเดียวหมดเลยครับเข้ากันมาก ต้องกินกับข้าวหลาม อร่อยครับ มาถึงถิ่นไหนครับ ต้องลองกินอาหารของถิ่นนั้นนะครับ ถึงจะ เรียกว่า เข้าถึงชีวิตผู้คนจริงๆว่าได้ไปเมืองนั้นจริงๆนะ คนไทยเราบางทีติด ความรู้สึกแบบไปประเทศอื่นแล้วอยากกินแต่อาหารของบ้านเราอะ ต้องเปิดใจบ้างครับต้องลองนะครับแล้วก็ อย่างที่นี่ มีขายทางใต้ของไทย มีบางส่วนของมาเลย์นะครับ ข้ามไปมาเลย์เนี่ยก็มีอาหารอร่อยหลายอย่างนะครับ ลองถึงที่ครับ กินถึงถิ่น แล้วจะเรียกว่าการเดินทางอย่างแท้จริงครับผม ครับพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ จากปัตตานีครับ ไก่กอและกินกับข้าวหลาม